อ้าวโอ้โห
พูดอยู่ปะ
มีรถมาอีกคันหนึ่งข้างหลัง
ขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เปกาโดอยากโดนโถมครับตึกแดงอยากโดนโถมครับมาดิ
ซ้ายเปล่าวะ มันจะข้ามมาฝั่งนี้แน่เลยครับ
อ๋อแล้วปะแล้วปะ
มันจะขึ้นบันไดข้ามมานะมันขึ้นบันไดมาแล้ว
ข้ามมาแล้ว
อยู่อยู่ชั้นบน
ข้ามมาแล้วชั้นบน
เจอ เจอปะ
ยังยัง
โอ้โหสองตัวโดนมาอีกตัว สวยอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
กระสุนหมด
ไม่ไหวจริง
บี เจ เค
หมดแม็กจบเลย
ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้
สองร้อยกล่องหมดกระดานไปเลย
โอ้โห ถือว่าสุด
โอ้โห สุดจัด
เพื่อนผมเอยพี่ดิวได้ไปสองร้อยกล่องอะพี่ได้ได้ครบเลยอะครบกระดานเลย
อืม
เป็นผมผมเติมจริง
เอาเลยพี่
เอาแล้ว
ผมไม่ใช่สายเติมครับผมไม่ใช่สายเติมครับผมไม่ใช่สายเติม
เอาเลย นี่ช่วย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 ผมยุหน่อยช่วยผมยุคนนี้หน่อยช่วยผมยุพี่กิตหน่อยดิ
มีเสียงลงเลย
ผมไม่ใช่สายเติมครับผมไม่ใช่สายเติมครับ
เออพี่กิตช่วยผมดิ
เป็นผมผมเอาจริง
เฮ้ยเวล เออมันมันมานานๆทีมันจะมารอบหนึ่งโอ้หมดกระดานเลยนะพี่ เวลเจ็ดเลยนะเดอะฟูลพี่เวลเจ็ดเลยนะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับเกลือครับ เราเราเปิดทีเดียวดีฟ้าห้าหมื่น
เออรอรอรอเปิดรอเปิดกล่องที่มันเป็น กล่องที่มันเป็น skin อัปเกรดที่มันเวลห้ามีแค่เวลห้ามันจะขึ้นในในกล่องอะ แบบนั้นดีกว่านะ ได้ของนะ
ออกแคนดีฝ่าเว้ยอยู่แคนสาวดีฝ่าเนี่ยเขาเชิญมาแล้วเนี่ย
เนี่ยดูดูดีดูดีเห็นไหมดูโอ้ ใช้ไม่ได้
<laughs>
ใช้ไม่ได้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 วันนี้ใช้ไม่ได้อย่าหาทำตามนะครับอย่าหาทำตามนะ
ดูนะ
เรื่องอย่างนี้ลีลาไม่ได้
อย่าหาทำตาม ดูนะ
แค่แค่เมื่อคืนไปเล่นไปเล่นด้วยกันแค่รอบเดียวเองยังชอบเลยเย้ย
<laughs>
ไปขอเขาอยู่แคนเลยก็มาดี
สาวบางโพน
มาดีเขาบอกมาดี
สาวบางโพมันโตจริงๆตื้อดึดตื้อดึดตื้อดึดตึดตึด ยิ่งมีเสน่ห์เก๊เกินมาข้าม
หาใครไม่ได้อาสาว บางโพ
บางเออบางโพ นี่เล่นโลกเสียงนิดหน่อยปานกลาง สวัสดีครับ ชุดเรนเจอร์เหรอ
เฮ้ย
ไม่ครับ เหรอ
แจ็คเว้ยไอ้แจ็คเพื่อน
ไปนู่นแล้ว
มาแจ็คเพื่อนแจ็ค แจ็คไม่หนวดด้วย
มึงคิดว่าใส่ชุดนี้มันจะเฟี้ยวเหรอ
อ่ะแล้วพี่มันอยู่นี่ฮัลโหลชุดเรนเจอร์ เปิดไมค์คุยเราหน่อยดิ โอ้ พูดคำเดียว
เอาปะเอาปะ
ไปเลยวะไปเล
เอาปะเอาปะต้องต้องไปล่อมาในศพแล้วมั้ง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช้คำ
โดดน้ำแล้ว ดาสุดโดดน้ำฆ่าตัวตาย
โหลชุดแมว
วันนั้นผม
โหล
ซื้อปลามาผมจะคาบ
คุณรู้ตัวเองดีนะ
สวัสดีครับ
ได้ได้ได้
คนเครื่องบินครับ
รถซอกผมมันลงสกรูดีกว่า
โอเคครับแล้วผมไปลงสักครูครับ
ผมไปด้วยเลย
อืม
พี่ลง
ลงสกรูดีกว่า
ฮัลโหลเธอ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  เธอ เธอสวัสดีครับเธอมวยโค้กให้หน่อยมวยโค้กให้หน่อยมวยโค้กให้หน่อย
เออ
ไม่เอาเราไม่ชอบ
หน้ามึงไงเวน
เออโหล โหลคนหัวเครื่องอ่ะเอ้ยชื่อเป็นผมเลย
ปากยังแซ่บมวยโค้ก
ขอบคุณเงินห้าพันลุงตู่นะครับเท่าที่ทำให้ผมได้ เอฟ โฟร์ น้ำแข็งครับ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ฮัลโหลเธอเธอมวยโค้กให้หน่อยมวยโค้กให้หน่อยมวยโค้กให้หน่อย
ไม่เอาเราไม่ชอบกิน
เราชุดไป
หมูกระโจกอะแล้วหมูกระโจกอะ หมูกระโจกหมูกระโจก
คืออะไรอะ
หมูกระจูไงหมูกระจูไงหมูหมูหมูกระจูไงหมูกระโจก
รู้จักแล้วพี่มวยโค้กอะมวยโค้กอะ
มวยโค้กหมูควายไงไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียกไอ้นี่
ทุกคนครับสวัสดีครับ
มวยโคกมวยโคก
ไม่ขอบ
มวยโค้กโยนอย่าลืมคอสชคอสชประยุทธ์นะครับ
เวน
ไม่วัดไม่วัด
เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยเวนอมไม่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ผมนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าทีตัวเองซะเลย
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมว่าใครบอกมวยโค้กอะกับหมูกระโจกอะ
ใครอะ
ผมนี่แหละ
โอ้ย
ตีเอาอีกแล้ว
เล่นสาแรก
ทำไมแม่งไม่ขึ้นล่ะ
เล่นกันเองแล้ว
เล่นทีมตัวเองสาแล้ว
เฮ้ยพี่ข้างๆมามี
Watch out!
เฮ้ยพี่
เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียงมัน delay อะมีเสียงสะท้อน delay ด้วยอะ มีใครได้ยินเสียงเหมือนผมปะมันเสียง delay มีคนเสียงสะท้อนอะแล้วมัน delay
ฮัลโหล
ไม่หายแล้วนี่
หายแล้ว
เน็ตเน็ตเน็ตผมเน่าเน่ามาก
อ๋อ
เอาให้พี่ตึกข้างตัวเดียว
เอาเนี่ย
ลงมาสอง
ผมมี ยู เอ็ม พี
สองหรือเต็มที่
ยัดดิ รออะไรอ่ะ
ทราบ
หาปืนแป๊บ
เดี๋ยวตอนนี้จบผมไปแล้วนะพี่ฮัลโหล
ไปไหน
พี่กิต
ไปไหน
เดี๋ยวผมไป
ว่าไงวูดดี้
ไปประกอบคอม ประกอบคอมใหม่สักหน่อย
ประกอบคอม
ไปฟังจิ๊กซอว์ข้างหลังดีกว่า
เออพอดีรวยครับ อืม ไม่อยากจะโมเยอะ
มีคนอยู่
โมไปแล้ว
จิ๊กซอว์
Watch out!
เอ้า
สิบห้าแล้ว
กำลังหาปืนเลย
ไปช่วยดิไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวโดนหมูกระโจกแน่หมูกระโจกอ่ะรู้จักหมูกระโจกเปล่า
หมูกระโจกหมูกระจูมียาปะ
มันยิงอยู่ตึกขวา มีแค่เนี้ยพี่
Marked a location.
ผมมีทีพี
อยู่หน้าประตูเลย
Watch out!
โอเครู้เรื่องครับโอเครู้เรื่องครับ
อ๋อข้างหลังอืม
โอ้ย
I need a scope.
มาไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลัง
ขอตำแหน่ง ข้างหลังบ้านนี่เหรอ
ใช่
ผมวิ่งได้ปะผมวิ่งได้ปะ
Watch out!
เฮียพี่
มีซ้ายมา
ข้งหแล้ว
มีซ้ายมาฮัลโหลเคลียร์ซ้ายหน่อย
บอทเย็น
สวยครับ เดินละอยู่ตึกซ้ายมือผมเนี่ย
โอ้ใช่
เนี่ยข้างบนอ่ะเดินมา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 บนหัวผมนะ
ช่วยหน่อยนะจะไป
Watch out!
ตรงนี้
Watch out!
อยู่ตึกอีกฝั่งอ่ะนั่นแหละ
Watch out!
ฝั่งอ่ะนั่นแหละอุ้ยระเบิดระเบิดใครวะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
โดนแล้ว
สวยซัดโอ้ยพี่มันจะลากผม
อุ้ยโอ้โหมันโดดมาฝั่งนี้พอดีเออตกใจ ใจหายแบบ
มันจะ
พี่ชาย
โอ้โห
มันจะลากเบอร์สามเฉยเลยไอ้เหี้ย
แม่งเลยโคตรเหลี่ยมเลย
เน็ตอย่างเน่าอ่ะเกือบไม่รอดละ
นี่อ้าว จี โอ วี
ด้วยไปดูเสียงสาวบางโพนมโตจริงๆอ่ะเอ้ยมันไม่ได้ร้องวันนี้
ข้างหน้าเรามีคนไหมพี่ ข้างหน้ามีคนไหม
เบื่อคนมีคอมเว้ย
Marked a location.
ผมขายต่อพี่เอาไปหรอ
เหมือนไม่มีนะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
น่าจะไม่มีจะวิ่งฮะ
หนึ่งเฮียคุ้มจัด
แล้วใครฟาร์ม
หมดจุด
เบอร์เบอร์อะไรฟาร์มนะไอ้บ้าน
Marked a location.
ผมปะผมผมผม
ยิ้มไม่ทะเลเข้าตาหาใครไม่ได้ บาง
เราไม่มีเพลงอะไรจะร้องแล้วกันใช่ไหมเนี่ย
งึงงึงงักงักงั้นไอ้งึง
งัก
งัก
งึงงักงักงักเอ้ยเพลงนี้สุดยอด
มีรถมา
ยิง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 
เอามาหลบไว้ก่อน
เดี๋ยวครับ
มันเป็นเช่งลงเช่งเลย
มาดิมาดิ
ดึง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  ดึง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 
หมัดตรงสามางหมัดตรงสามางเฮ้ยเฮ้ย สามชั้น
ใช่ใช่สามชั้น น่า น่าจะคนปะ
คนดีครับ
ถ่ายแล้วข้างล่างก็มา
ขึ้นเอาก่อนเลยมาเบอร์สี่แอตแทกเกอร์โนหนึ่ง
ได้ ได้ได้
เฮ้ย
มาผมขึ้นให้ผมขึ้นให้ผมมีเกาะสามผมขึ้นให้รอรอรอผมขึ้นให้ เฮ้ยมันเฮ้ยมัน
กี้มากี้มา
มันโดดออกปะ
ใช่ใช่
เนี่ยตัวบักกี้น่ะ โอ้
สองตัวนะบักกี้อ่ะ
เฮ้ยขวาก็มีรถขวาไปแล้วเนี่ยแหละตัวไอตัวที่โดดออกอะ ตัวขวาโอ้ไปหมดเลยหนีหมดเลย มันหนีไปสาแล้ว
เพื่อนมันหล่น
อยู่โกดัง
รถ
อยู่โกดังหมดแล้ว
โอ้โหโอ้อย่างเยอะอืม
ผมยองบอกผมบอกอยู่พี่เพื่อนมันหล่นรถ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง นอนอยู่
อุ้ย โอ้โห แม่งเล่นอย่างเวอร์เลยตอนนั้น ยิงกันหน่อยอยู่หน้าผม ลงมัดไปเลย น้องโคตรเวอร์เลยตอนนั้น
โอ้ย
ชิดชิดไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ข้างหลัง
เอ้ย
ผมตัวนึง
ตัวสามผมอยู่ใน smoke เพื่อนผมอยู่ใน smoke ผมอยู่ใน smoke ทันปะทันปะทันทันทันเบอร์สามวิ่งมาเบอร์สามวิ่งมา
เบอร์สามไม่ต้องชุบเบอร์สามไม่ต้องชุบ
โอ้
แต่แต่ไม่ทัน
เหี้ย ศูนย์คิว เฟียว
เฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไอ้สัตว์
แหม
เหี้ยกูไม่น่าห้าวเอาไอ้นี่ยิงเลยไอ้สัตว์เอ้ย ลืม reload ลูก
น้องก็มาดิพี่ให้น้องเต็มตี้เลย
สาวบางโพ
ไปทำอะไรได้
จอดรับเพื่อนมันมั้ง
ขับรถไปรับเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมันล้มผมยิงเพื่อนมันล้ม
เออ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ของผมเยอะมากเฮ้ยแก๊กแก๊กด้วยแก๊กแก๊กด้วย
กระสุนหมด
จริงหมดจริงนะหมดจริง
เบลพี่ไปกินข้าวก่อนเด้อ
ใครทำอะไรอยู่ตรงต้นไม้ ดูดิดูบนโพดิ
สี่
อืมอืมเป็นไง